สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการสวนอาหารนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในพื้นที่ปลูกบริเวณหลังบ้านของผมนะครับ ที่ผมเรียกว่าพื้นที่สวนอาหารนะครับ วันนี้ก็ลงมาบริเวณสวนหลังบ้านในช่วงเช้านะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยผม เอาต้นทุเรียนมาซ่อมปลูกต้นที่เขาไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ซื้อต้นพันธุ์ใหม่มาปลูกแล้วก็เดินผ่านบริเวณค้างปลูกตรงนี้ครับที่ผมทำไว้นะครับเนี่ยเสาของเขานะครับ ก็มีพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมนำมาปลูกขุดต้นมาปลูกจาก สวนอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอห้วยยอดนะครับ ตอนนั้นผมเอาต้นของเขานะครับ ดึงรากมาเลย แล้วก็นำมาฝังดู แล้วก็รดน้ำให้น้ำเขาตอนนี้ก็เจริญเติบโตขึ้นมานะครับ เนี่ยครับอยู่ข้างหลังผมตอนนี้เขาเป็นพืชประเภทเถาไม้เลื้อยนะครับ แล้วก็ เป็นพืชดอกนะครับ พืชดอกประเภทเถาไม้เลื้อย นั่นก็คือต้นอัญชันนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมตอนนี้ครับเนี่ยตอนนี้เถาของเขาก็เลื้อยยับยืดตัวออกไปนะครับ ขึ้นไปอยู่บนค้างอะไรก็เจริญเติบโต เป็น ทรงพุ่มค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนของทางภาคใต้ด้วยนะครับ ฝนตกชุกก็เขาได้น้ำได้อะไร ผมแทบจะไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ตั้งแต่เอามาลงปลูก เพราะว่าผมปลูกในช่วงเข้าหน้าฝนพอดีนะครับ ก็ รอดทั้งสามต้นเลยนะครับ ผมปลูกไว้ เสาสามหลักเลยนะครับ อีกหลักหนึ่งเนี่ยตอนนั้นต้นได้มาแค่สาม สามกอนะครับ ก็ปลูกไว้ได้สามต้น เดี๋ยวค่อยขยายพันธุ์จากเจ้าพวกนี้ไปปลูกอีกอีกเสาอีกต้นหนึ่งให้เขาขึ้นทั้งสี่ต้นเลย แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนค้างปลูกนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆไปดูลักษณะของเถาของเขานะครับสำหรับ ต้นอัญชันนะครับ ลักษณะดอก พอดีเมื่อวานเนี่ยผมเดินผ่านเนี่ยดอกเขา บานสวยงามมากเลย เสร็จแล้วเมื่อคืนเนี่ยฝนค่อนข้างตกหนักนะครับ ทีนี้ดอกเขาก็ ช้ำไปกับ ฝนบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการช้ำของดอก แล้วก็จะมีดอกที่บานขึ้นมาใหม่บ้างนะครับ ดอกสองดอกมีไม่เยอะนะครับ ตอนนี้แต่ก็ มีให้เราได้ดูอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นลักษณะของต้นเถาอัญชันนะครับ ที่ผมปลูกไว้อยู่ตรงค้างปลูกนะครับ คืออัญชันเนี่ยเขาเป็นพืชไม้ดอกประเภทเถาไม้เลื้อยนะครับ เนี่ย อัญชันเนี่ยเขามีถิ่นกำเนิดมาจากทวีปอเมริกาใต้นะครับ แล้วก็แพร่ขยายพันธุ์มาสู่เอเชีย พบเจอได้มากแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แถบเอเชียเขตร้อนนะครับ อย่างประเทศไทยพม่าลาวเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับ สามารถพบเจออัญชันได้นะครับ แล้วก็ประเทศไทยเราเนี่ยพบเจออัญชันได้ ทุกภูมิภาคทุกจังหวัดเลยนะครับ เนี่ย เพราะว่าเขาเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในประเทศแถบเขตร้อนนะครับ เนี่ย ผมก็ขุดต้นปลูกมาสามต้นตอนนั้นนะครับ จากสวนอีกที่หนึ่งที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ ตรงนั้นเป็นสวนยางนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยผมปลูกอยู่บริเวณริมรั้วลวดหนามนะครับ ทีนี้ก็รื้อรื้อรั้วลวดหนามออกไปนะครับ ก็ขุดต้นมาปลูกนะครับ ก็ปลูกในหน้าฝนก็ไม่ได้รดน้ำเขานะครับ ก็ก็ยืดตัวเจริญเติบโตได้ดีเลยนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ยืดขึ้นมาสูงหน่อยนะครับ ผมปลูกอยู่ตรงเสาหลักค้างปลูกนะครับ ก็ปลูกได้สามเสา อีกเสาเสาโน้นเนี่ยยังไม่มีต้นปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขุดจากเนี่ยฮะจาก ต้นที่ขึ้นบนเสาเนี่ยครับ ขุดแยกปลูกมาปลูกให้เสาโน้นได้ครบทั้งสี่เสานะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเรามาดู เถาของอัญชันหน่อยนะครับ เนี่ยเถาของอัญชันเนี่ยเขามีลักษณะเรียวเล็กนะครับ แล้วก็มีความเหนียวของเถาสูงมากนะครับ คือดึงให้ขาดได้ยากมากนะครับสำหรับเถาอัญชันเนี่ย เพราะว่า ใยของเถาของเขาเนี่ยเหนียวมากนะครับ แล้วก็ใบของอัญชันเนี่ยจะมีลักษณะ หน้าใบและหลังใบเนี่ยจะมีลักษณะนุ่มนะครับ เป็นขนเล็กๆอยู่บริเวณหน้าใบและหลังใบนะครับ ใบของเขาเนี่ย จะมีลักษณะ มนกลมปลายแหลมนะครับ ลักษณะเหมือนใบโพนะครับ คล้ายๆใบโพเนี่ย เนี่ย สำหรับใบอัญชันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูดอกของเขาหน่อยนะครับ เนี่ย เจ้าดอกนี้เนี่ย มันยัง ไม่บานนะครับ บานไม่เต็มที่นะครับเนี่ย ลักษณะดอกอัญชันเนี่ยจะมีลักษณะดอกเป็น สีน้ำเงินเข้มอมม่วงนะครับ น้ำเงินเข้มออกไปทางม่วงหน่อยๆนะครับเนี่ย ดอกนี้ยังบานไม่เต็มที่เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูดอกที่มันบานเลย นะครับ ก็มีดอกอยู่ ทุก กอเถาเลยนะครับเนี่ยสามกอเถาก็ มีดอก ตอนนี้มีอยู่ดอกเดียวนะครับ เดี๋ยวรออีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยผมว่า เถาของเขาก็จะเลื้อยขึ้น เต็มค้างปลูกนี้เลยนะครับเพราะว่าต้นนี้ก็เลื้อยไป ขึ้นค้างปลูกแล้วนะครับเดี๋ยวก็ ตรงค้างปลูกผมเนี่ยตอนนี้ไม้ใช้ไม้ไผ่ในการทำค้างปลูกทีนี้มันก็หักผุหักลงมา เดี๋ยวผมก็จะตัด ไม้ไผ่ตรงกอไผ่ของผม ผมปลูกไว้สามกอนะครับเนี่ยบริเวณ ริมพื้นที่นะครับริม พื้นที่ปลูกผมเนี่ยก็จะปลูกกอไผ่ไว้ สามกอเป็นไผ่ ไผ่ลวกนะครับไผ่หวานนะครับ เดี๋ยวตัดลำไผ่มาซ่อมค้างปลูกตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หักไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะซ่อมให้เสร็จนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดู มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยมีดอกที่บานสวยงามอยู่ดอกหนึ่งนะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยผมเดินลงมาเนี่ยมันบานหลายดอกมากเลยต้นนี้เนี่ย แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีฝนตกลงมาหนักมากนะครับ พอฝนตกลงมาเนี่ยมันก็ทำให้กลีบดอกเนี่ยช้ำเสียหายไปนะครับเนี่ยกลีบดอกก็ช้ำเสียหายไปหมดเลยนะครับเนี่ย หลายดอกเลยนะครับ อันนี้ดอกนี้ยังไม่บานนะครับเพิ่งเพิ่ง เพิ่งเป็นดอกตุ่มๆอยู่นะครับ ส่วนเจ้าดอกนี้นะเมื่อวานบานสวยงามมากนะครับสองสามดอกนี้ นะฮะ ตอนนี้ก็ โดนฝนกลีบดอกช้ำไปหมดแล้วนะครับ มาดูดอกนี้เนี่ยค่อนข้าง บานสวยเลยนะครับ คือลักษณะจำเพาะพิเศษของอัญชันเนี่ยก็คือสีของดอกเขานะครับสีของกลีบดอก ก็นำมาทำ อาหารได้หลายชนิดเลยนะครับนำมาทำขนมอย่างขนมชั้นมาเป็นสีของขนมชั้นนำมาหุงข้าวนะครับ ทางภาคใต้เราเนี่ยก็นำมาหุงข้าวแล้วก็ ทำเป็นข้าวยำนะครับ อย่างประเทศมาเลเซียอะไรเนี่ยเขาก็นำมาหุงข้าวนะครับ หรือ สรรพคุณในการ ปลูกผมนะครับทำให้ผมดกดำนะครับ แล้วก็นำมาทำน้ำนะครับน้ำดอกอัญชันมีประโยชน์มากมายเลยสำหรับน้ำดอกอัญชันนะครับ เดี๋ยว ผมจะเก็บดอกอัญชันนะครับมาทานสดๆให้เพื่อนเพื่อนๆดูเพราะว่าเขาสามารถนำมาทานสดได้ด้วยนะครับสำหรับดอกอัญชันนะครับแล้วก็มี สรรพคุณดีมากๆเลยสำหรับดอกอัญชันเดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้เราก็ได้ไปดูลักษณะของต้นเถาอัญชันนะครับที่ผมปลูกอยู่บริเวณข้างปลูกตรงนี้ครับ คืออัญชันเนี่ยเขาเป็นพืชไม้ดอกประเภทเถาไม้เลื้อยนะครับ ลักษณะจำเพาะพิเศษของอัญชันเนี่ยก็คือสีของดอกของเขานะครับ ดอกอัญชันเนี่ยเขามีลักษณะสีน้ำเงินเข้มนะครับหรือว่าน้ำเงินเข้มอมม่วงนะครับ เขาก็จะใช้สีของดอกอัญชันเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาหารอะไรต่างๆอย่างขนมไทยนี่ที่เราพบเจอได้บ่อยเลยก็คือขนมชั้นนะครับขนมชั้นที่มีสีฟ้าสีน้ำเงินอะไรต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะใช้สีจากดอกอัญชันนำดอกอัญชันมาคั้นน้ำแล้วก็นำน้ำไป ทำขนมอะไรต่างๆนะครับหรือว่า นำมาหุงข้าวนะครับเป็นข้าว สีดอกอัญชันนะครับข้าวก็จะออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ หรือนำมาทำเป็นเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มดอกอัญชันนะครับอย่างในร้านอาหารเนี่ยเราพบเจอได้บ่อยนะครับสำหรับน้ำดอกอัญชันเนี่ยก็นำดอกอัญชันมาคั้นน้ำนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นหน่อยนึงนะครับสำหรับบางร้านเนี่ย น้ำดอกอัญชันที่เขาคั้นมาเนี่ยก็จะเป็นออกสีฟ้านะครับหรือสีน้ำเงินนะครับทีนี้เขาจะให้มะนาวมาหน่อยหนึ่งนะครับมะนาวเราบีบมะนาวลงไปในแก้วเนี่ย สีของดอกอัญชันที่เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินเนี่ย มันจะทำปฏิกิริยาทางเคมีแล้วก็สีมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับมันจะเป็นลูกเล่นนิดนึงของทางร้านแต่ละร้านแล้วแต่ เขาจะจัดแต่งแก้วจัดแต่งเครื่องดื่มมาเป็นยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจลองนำไปทำดูได้นะครับ นำดอกอัญชันดอกอัญชันมาคั้นน้ำนะครับเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ มันจะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินก่อนแล้วก็ บีบ มะนาว ลงไปสักซีกหนึ่งนะครับ คนมันจะได้รสชาติเปรี้ยวขึ้นมาด้วยรสชาติหอม หวานหอมของ ที่เราปรุงลงไปในเครื่องดื่มนะครับ แล้วสีของเครื่องดื่มมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับลองเพื่อนๆที่สนใจลองนำไปทำดูได้นะครับสำหรับเครื่องดื่มดอกอัญชันนะครับ ทีนี้ดอกอัญชันเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยเขามีสรรพคุณที่ดีมากๆอีกด้วยนะครับสำหรับเครื่องดื่มดอกอัญชันหรือว่าดอกอัญชันที่นำมาปรุงอาหารนำมาทำขนมประเภทต่างๆนะครับที่เราพบเจออยู่นะครับ ดอกอัญชันเนี่ยเขามีสารชนิดนึงเรียกว่าสารเอนโทไซยานินนะครับ สารเอนโทไซยานินเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณคือช่วยให้การไหลเวียนโลหิตในร่างกายดีขึ้นนะครับ ลดการอุดตันของระบบเลือดนะครับแล้วก็ลดการเกิดลิ่มเลือดในระบบเลือด ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ สารที่อยู่ใน เจ้าดอกอัญชันนะครับแล้วก็ มีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีอีกด้วยนะครับแล้วก็ช่วยในการ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับสำหรับดอกอัญชันตามข้อมูล แล้วก็ช่วยขับพิษในร่างกายได้อีกด้วยนะครับสำหรับดอกอัญชันนะครับสรรพคุณของเจ้าดอกอัญชันเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนอกเหนือจากที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยลองไปศึกษาเพิ่มเพิ่มเติมได้นะครับในเว็บไซต์ในข้อมูลเว็บไซต์ของ มหาลัยต่างๆที่เขาวิจัยไว้ตาม สถาบันต่างๆที่เขาวิจัยสำหรับเจ้าดอกอัญชันเนี่ยสรรพคุณแล้วก็คุณค่าทางโภชนาการของเขาเนี่ย ดีมากๆเลยนะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับนอกเหนือจากที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยว ผมทานสดๆเลยสำหรับดอกอัญชันนะครับเดี๋ยว มันมีอีกดอกหนึ่งต้นนู้นเดี๋ยวผมเก็บดอกที่สวยๆมา ดอกสวยเมื่อกี้มีอยู่ดอกหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผมเก็บมานะครับก็มีอยู่สามสี่ดอกเนี่ยครับ มันที่จริงเมื่อวานเนี่ย มันมีดอกสวยๆเยอะมากเลยแล้วก็ฝนตกมาเมื่อคืนแล้วก็ ดอกกลีบดอกมันก็ช้ำไปอะไรไปนะครับเพราะฝนตกหนักค่อนข้างหนักเลยเมื่อคืนนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมทานสดให้เพื่อนๆดูเลย ผมเด็ดขั้วเขาออกหน่อยนะครับทานแต่กลีบดอกเขา เนี่ย ติดทรายหน่อยๆด้วย ทรายมันคงกระเด็นมาตอนที่ฝนตกครับ เคี้ยวไปก็กรุบๆทรายไปด้วย เนี่ย ดอกอัญชันเนี่ย ทานสดเนี่ย รสสัมผัสของเขาเนี่ย ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเขียวหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะครับ มันจะมีความหอมอ่อนๆนะครับความอ่อนหอมอ่อนๆเหมือนลักษณะเหมือนหอมใบเตยเล็กๆนะครับสำหรับดอกอัญชันแล้วก็ดอกจะมีกลีบดอกจะมีความนุ่มนะครับ ถ้านำมาทานสดเนี่ยถ้าเรามีเยอะๆเนี่ยเรามาทำสลัดหรือว่า นำมาทานเป็นผักสดอะไรเนี่ยรสชาติดีมากๆเลยนะครับดอกอัญชันมันจะหอม หอมอบอวลอยู่ในปากเรานะครับ กลิ่นดอกของเขาหอมมากนะครับแล้วก็ รสสัมผัสเวลาเคี้ยวเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับสำหรับเจ้าดอกอัญชันถือว่าเป็นดอกไม้ที่มีสรรพคุณ ที่ดีมากๆเลยนะครับ ปลูกไว้แล้วก็ปลูกได้ไม่ยากนะครับดอกอัญชันเนี่ยเพื่อนๆที่สนใจเนี่ย เออเขาจะขยายพันธุ์ได้ด้วยเมล็ดของเขานะครับหรือว่าขุดกอต้นมาฝังลงไปให้น้ำ บ่อยหน่อยในช่วงปลูกเริ่มแรกนะครับเพราะว่าให้รากเขาเดิน ในดิน ให้เขาอยู่ตัวก่อนแล้วก็เขาค่อยยืดลำต้นขึ้นอาจจะสร้างค้างปลูกให้เขานิดหน่อยนะครับทำเป็นไม้ปักขึ้นมาให้เขาเถาเขาไต่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเขาเป็นพืชประเภทเถาไม้เลื้อยนะครับก็ต้องมีเถาให้เขาไต่หน่อยนะครับสำหรับดอกอัญชันนะครับก็ปลูกได้ไม่ยากครับหรือว่าจะเขาจะเป็นฝักปลูกแล้วปลูกด้วยเมล็ดก็ได้หรือว่า ขุดต้นมาปลูกก็ได้นะครับเราจะพบเจอเขาได้ตาม ชายป่าหรือว่าตาม รั้วตาม ตามกิ่งมงกิ่งไม้อะไรเนี่ยตาม พื้นที่รกร้างเนี่ยบางทีก็พบเจอต้นอัญชันได้ไม่ได้ไม่ยากนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ขุดต้นมาปลูกได้นะครับ เนี่ยฮะ อย่างที่ผมปลูกตอนนี้ครับเพื่อนๆครับ ก็ปลูกพืชไว้หลากหลายชนิดนะครับในพื้นที่ปลูกเล็กๆของผมนะครับก็เป็นแปลงปลูกขนาดเล็กนะครับก็ปลูกรวมๆกันไว้นะครับ เนี่ยอย่างพืชไม้ดอกเนี้ยเนี่ยผมก็เป็นพืชไม้เถาก็มาปลูกทำค้างปลูกไว้นะครับ ตรงนู้นผมก็มีค้างปลูกอยู่สองอันนะครับตรงนู้นก็เป็นเสาวรสนะครับเสาวรสสายพันธุ์บลูในนะครับ ก็ปลูกไว้ปกติมันอยู่ตรงหน้าบ้านแล้วก็มันไต่ขึ้นไปในบนต้นทุเรียนน้ำนะครับหรือทุเรียนเทศเนี่ยผมก็เลยตัดเขาออกเพราะว่า มันหุ้มทุเรียนเทศจนแดดส่องไม่ถึงทุเรียนเทศก็เดี๋ยวมันจะตายเอานะครับก็เลย นำ เมล็ดนำต้นปลูกมาปลูกใหม่ตรงบริเวณหลังบ้านนะครับจะได้แยกของเขาให้เป็นสัดส่วนไปนะครับการปลูกนะครับ ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่สนใจในการปลูกเพื่อการบริโภคในครัวเรือนนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับช่องสวนอาหารเพจ Facebook ชื่อเดียวกันสวนอาหารนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับเดี๋ยวมีคลิปตอนใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆที่สนใจในการปลูกนะครับเพื่อการบริโภคในครัวเรือนเนี่ยลองหาพืช มาปลูกในพื้นที่สักอย่างสองอย่างนะครับพืชที่มีขนาดเล็กไม่ต้องใหญ่โตมากนักนะครับอย่างเจ้าต้นนี้ครับที่เมื่อกี้ที่ผมพาเพื่อนไปดูก็คือ เจ้าดอกอัญชันนะครับ ใช้พื้นที่ปลูกไม่ใหญ่โตมากเลยนะครับ อาจจะเป็นกระถางปลูกเล็กๆสักลูกหนึ่งแล้วก็ปักไม้ที่มีแง่งไม้เป็นสาขาขึ้นมานิดหน่อยเพื่อให้ต้นเขาไต่ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน เป็นพืชไม้ประดับได้ด้วย เพราะเป็นพืชไม้ดอกที่มีสีค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ดอกอัญชันแล้วก็ เก็บดอกเข้ามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ มาทำขนมมาทำเครื่องดื่ม ดอกอัญชัน สรรพคุณของเขาก็ดีมากๆเลยเกี่ยวกับระบบเลือดนะครับ เพื่อนๆลองไปศึกษาดูเพิ่มเติม มีข้อมูลเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เขาวิจัยไว้นะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปดูพืชชนิดไหนในพื้นที่ปลูกของผมนะครับ ก็ยังมีอีก หลากหลายชนิดนะครับ แล้วก็ผมก็ถ่ายลงไปหลากหลายชนิดแล้วในในช่องนะครับ น่าจะ ห้าสิบกว่าตอนแล้วนะครับ ก็ห้าสิบกว่าชนิดที่ปลูกในพื้นที่ก็ปลูกหมุนเวียนกันไปนะครับ ก็นำพืชใหม่ๆมาปลูกบ้างในพื้นที่ปลูกนะครับ ครับเพื่อนๆครับตามสโลแกนของผมนะครับ ปลูกให้สุดหยุดซื้อกินครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนหน้าครับ มาดูกันว่าผมจะพาไปดู พืชชนิดไหนหรือผมทำอะไรในพื้นที่ปลูกนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไว้เจอกันครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ